วันนี้นะครับนี่เปิดตัวกันด้วยชุดฮิปฮอปเต็มยศเลยนะ ต้อนรับชุดที่กลับมาขายอีกรอบหนึ่งใน Free Fire Mall นะครับใครยังไม่มีก็ไปตำกันได้แต่ส่วนตัวผมอ่ะมีแล้วนะครับคือตัวผู้หญิงผมจะมีสีทองส่วนตัวชายจะมีสีนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงไม่ได้สุ่มให้ดูนะจ๊ะ วันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของอาวุธปืนที่ถูกอัปเดตใน patch ล่าสุดนะคราวที่แล้วเนี่ยเราดูไอ้เจ้าปืนโทกอนที่ถูก nerf ลูกระเบิดไปแล้วใช่ไหมวันนี้เรามาดูฝั่งปืนที่ถูก buff กันบ้างนะครับเริ่มด้วยปืนที่ผมชอบมากที่สุดก่อนเลยก็คือเจ้า M60 M60 ใน patch นี้จริงๆต้องเรียกว่าปรับสมดุลนะครับเพราะว่ามีทั้งส่วนที่โดน nerf และส่วนที่โดน buff ส่วนที่โดน nerf ก็คือ ความเสียหายพิเศษต่อ ice wall จะลดลง 20% นะครับก็ยิง ice wall เบาลงแน่นอนเจาะ ice wall เนี่ยอาจจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยถ้าเกิดเราอัพเต็มเวล 3 แรงขึ้น 15% เลยนะโอ้ไม่น้อยนะครับเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามัน buff มากกว่า nerf นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวไปพิสูจน์กันคือมันถูกปรับให้ยิงแรงขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น skin ที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็น skin สายแรงนะครับกระบอกนี้เลย M60 Azure Stormbringer skin นี้จะบวก damage 2 ลั่น 1 ลบ max นะครับก็ถือว่าแรงเต็มพิกัดแน่นอน ส่วน skill ตัวละครนะครับวันนี้มีอยู่1ตัวที่ผมอยากลองเหมือนกันเพราะว่ามันถูก buff มาใหม่ก็คือเจ้ามาโร่นะครับมาโร่ใน patch นี้จะถูก buff เพิ่มความเสียหายสำหรับศัตรูที่ถูก mark จาก 3.5% เป็น 5% นะโอ้ น่าสนใจนะครับเนี่ยแรงขึ้นแน่นอนแต่เราจะต้องเล่นกับโมโคด้วยนะครับเพราะว่าศัตรูที่ถูก mark ถึงจะแรงขึ้นถ้าไม่มีโมโค mark ให้ก็ไม่แรงนะครับแล้วก็มีไครอสมีลูน่าส่วนกู้หูเราใส่เป็นต่อเต่าเดอะแฟตนะครับแม่เป็นเต่าแต่ชื่อแฟต ช่วยลดความเสียหายจากด้านหลังนะฮะ วันนี้ไปดูกันครับสำหรับเจ้า M60 ที่ถูก buff ความแรงแล้วก็ skin ยิงแรงแล้วก็ combo skill ยิงแรงลงไปเล่นจริงเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ วันนี้กดมาลง 1-4 ในโหมด rank นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น rank Diamond นะ คือผมก็จะวนๆอยู่เนี่ยแหละ rank Plat rank Di rank แดงขึ้นขึ้นลงลงไม่ไปไหนสักที เฮ้ยวันนี้สุ่มมาเจอแดนชำระบาปที่ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะเนี่ย คือผมก็จำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอด่านเนี่ยคลิปไหนนะครับใครจำได้ก็ช่วยเมนบอกที เฮ้ย โอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิลงมาปุ๊บเจอ M60 ปั๊บเป็นไง สงสัยจะอยากให้เล่น อยากลองปืนใหม่ใช่ไหม ปืนก็บัฟตัวละครก็บัฟแต่ skin ไม่ buff อยากให้มี IM60 เวล 7อ่ะมันมีไหม จะเข้ามาในเกมไหมครับผมไม่เห็นข่าวข่าวเลย ข่าวข่าวเงียบหายไป 2-3 ปีนึกว่าไปได้ดีโถ M60 อยู่ที่เดิม ไม่ให้มีเวล 7 ใช้กับเขาบ้างเลยปืนกลหนักก็แอบน้อยใจนะเนี่ย เอาละไปหาคนยิงกันดีกว่านะครับตอนนี้ปืนเราก็ พร้อมแล้ว วันนี้อย่าลืมนะช่วยกันดู damage ด้วยนะครับว่ายิงแรงฝุดๆเนี่ยจะตกนัดละเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย เอาไป2เฮ้ยเมื่อกี้ผมตาฝาดหรือเปล่า เมื่อกี้ยิงตัวเข้า64เลยเหรอ เฮ้ยมันแรงไปปะครับเนี่ย ใช่เปล่ายิงตัวดิเพราะว่ามันขึ้นสีเหลืองขอสโลว์ภาพช้าอีกทีนึง เนี่ยครับนัดละ64จริงๆนะเฮ้ยทำไมแรงขนาดนี้อ่ะ โอ้ถ้าเกิด M60 ยิงนัดละ64ยิงอัดตัวก็4นัดแตกผมว่าปืนอื่นไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ยปืนอื่นหลบไป M60 จะเดิน อาจจะเป็นเพราะ skill มาโลที่ปรับมาใหม่นะครับคือเล่นคู่กับโมโคศัตรูที่ติด mark มันจะโดนแรงขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ เดี๋ยวซื้อชิปอัปเกรดก่อน เมื่อกี้ผมยังไม่ได้อัพ3มันแรงอย่างนั้นเลยเหรอ หรือเพราะผมไม่ได้เล่นนานเฮ้ยแล้วใครมาชุบเพื่อน30แม่ยิงไม่ได้ อยู่หลังเสา ยิงรถแทนละกัน โอ้ไม่ทัน43เนี่ยถ้า43อ่ะ ใช่อยู่ damage มันจะประมาณเนี้ย ไหนดูตัวนี้ดิเพิ่งเกิดเหรอ15โหแต่นี่ไกลเกิน เอาหวอแลกได้นะ เดินไปดีบีวูบอะ M60 นั่งยิง กดค้างล่วงทุกตัว เฮ้ย อีกนิดนึงก็ไม่ได้ ไม่งั้นล่วงคากองฟาง ซื้อกระสุนก่อน เกมนี้ผมว่าน่าจะใช้เยอะนะครับ ในโหมดนั่งยิงมันรัวกว่าปกติด้วย คือคำอธิบายเขาบอกว่าถ้าเราอัพเต็มเวล3เนี่ยมันจะแรงขึ้น 15% นะครับ ตอนนี้ก็แปลว่า ปืนผมอัพเต็มแรงฝุดๆ มาดู damage กัน หมวกปลิว 189 แต่อันนี้ยิงหัวพอเข้าใจได้ คือยิงหัวมันก็ร่วงทุกปืน 249 เลือดเท่าไหร่ถึงจะพอเนี่ย นัดละ200กว่าเนี่ย มาโลแพทนี้แรงจริงคุณผู้ชม เล่นคู่กับ M60 เกาะปิวนะ เกาะแหกนะจ๊ะ ยังไงยังไง เดี๋ยว ผมระแวงไอ้ คนเมื่อกี้ กลัวขึ้นมาชาร์จ อยู่ข้างล่างเปล่า นั่น มีเช็คด้วย เป็นงานอยู่ ไอ้ตัวล่างป้อมเนี่ย นั่งทำไร มาดิ โอ้ ผีก็ซื้อเหรอ ผีก็ซื้อเหรอ บองโจะ โจะอะไร โจะพึมพึมหรือเปล่า แม่กำลังจะ วัด damage กับไอ้คนข้างล่าง มาติดไอ้ตัวนี้เสียจังหวะเลย ไม่เป็นไร มันเพิ่งต้นเกม เรายังเล่นได้อีกหลายตัว เผลอๆจะเป็นแก๊งเดียวกับไอ้ที่ตายไปตอนแรกด้วยใช่ไหมเนี่ย ชุบเกิดชุบเกิดกันอยู่ ขับรถไปไหนวัยรุ่น แล้วลงอย่างนี้ อุ้ย มีไอวอล สวนหนอ สวนหนอ บองโจ ไปอีกรอบ เขาชุบตรงตู้เจแน่เลย แล้วก็ไม่เกิดไกลๆด้วยนะ ชุบตรงนี้แล้วก็เกิดตรงนี้ แล้วก็ตายตรงนี้อีกรอบ แถวนี้มันเถื่อน ไม่แน่จริงเกิดไม่ได้ เฮ้ย หิวเหรอ <laughs> กัญญารัตน์ กะมาเอาคืนแน่ๆลงอย่างนี้ เป็นผมไปที่อื่นนะผมไม่เสี่ยง เจาะรถก่อน เดี๋ยวเขาขับตามมาจะยุ่ง หมดยังเนี่ย เริ่มหลอนละ เกิดหลายทีเกิน ไอ้ ไปไหนวัยรุ่น วิ่งออกวงซะด้วย จริงๆอยู่ตรงนี้นานก็ไม่ดีนะเนี่ย วงมันเริ่มมาแล้ว และใครแว้นรถ ผมนอนรอเลย เอ้า ไม่ได้มาทางนี้นี่หว่า แต่ซ้ายมีคน เอ้า ลวงสองเฉย รอข้างในนะเพื่อน เพราะรอข้างนอกมันอันตราย อ๋อ ไม่เลิกหรอ คาวงไป ช่วงนี้รู้สึกคำคมก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ ใครมีอะไรแจ๋วๆ ส่งเข้ามาได้เลยนะ รออ่านอยู่นะครับ วันนี้มาดูคำคมจากน้องชาญชัย ทนิตานะครับ อ่านผิดขออภัย น้องก็บอกว่าคำคมครับพี่พศไม้มีอารมณ์ซักผ้า แต่ถ้าซัดหน้าได้หมด อันนี้อ่านตามที่เขียนมาเลยนะ ไม่ใช่ไม่มีอารมณ์นะ อันนี้ไม้มีอารมณ์ ไม่โทรแทนไม้เอกซะงั้น เฮ้ย เฮ้ย นัดละ90เลยเหรอ ขอสโลว์ภาพช้าอีกทีนึง ใช่ไหมผมมองไม่ผิดใช่ปะแรงเกิน และใครมา ยิงอะไรหึ ไอวอลเยอะใช่ไหม มีเหมือนกัน มีระเบิดนั่นแหละ ออกมามอบ แอบต้นไม้เหรอ ไอวอลอย่างนี้ ขอญาตเจาะ เอาล่วง <laughs> นี่นะเหรอ nerf การยิงไอวอลเบาลง ผมใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อยต่างนะเนี่ย ยังแรงเหมือนเดิม ใช่ไหมวัยรุ่น และใครมาแว้นกระบะซิ่ง ระเบิดนะ แม่มีก้อนหิน เฮ้ย ซ้ายมาขวามี ล่วง ปืนพี่มันแรงเกินห้ามใจนะน้อง แล้วขึ้นไปทำอะไร <laughs> ลมมันเย็นหรือเปล่า ขึ้นซะสูงเลย อากาศข้างล่างมันไม่สดชื่นใช่ไหม เฮ้ยมัน โดยเฉพาะแมปเนี้ยโคตรมันนะ แดนชำระบาปแมปมันกว้างนะครับ เรามีโอกาสเจอศัตรูไกลๆเยอะ 9 คนสุดท้ายครับ เฮ้ย ลงตรงนี้หรอ โอ้เดี๋ยว
มาเด้
มา3เหรอไปเลย หมดตี4 คนครับ เอาเว้ย เกมนี้ผมว่าน่าจะได้บูย่านะ ผมไม่น่าจะตายตอนจบนะ แต่ก็ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ข้างหน้ามีไอวอลมีคนหรือเปล่า เจาะเช็คก่อนเลย ใครก็มากดหน้าแย่ นี่สินะ เจ้าของไอวอลหรอ สวยนะ เติมกี่บาทเนี่ย เอ้า แล้วเหลือคนเดียวแล้วหรอ เอ้า เมื่อกี้ยังเหลือ2อยู่เลย ไม่รู้ตายตอนไหนไม่ทันมอง คือผมสรุปให้เลยละกันนะ คุณผู้ชมสำหรับคอมโบสายยิงแรงในวันนี้นะครับ ความแรงเริ่มต้นเนี่ยมันมาจาก M60 ที่โดนปรับใหม่ อัพเต็มเวล 3 มันบวกความแรง 15% นะครับ แล้วพอเราใส่ skin ยิงแรงเนี่ย มันก็บวกเพิ่มขึ้นอีก 2 แล้วพอเจอ skill มาโร่กับโมโคเข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยิ่งบวกความแรงเพิ่มขึ้นไปนะครับ แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงถึงหลัก 90 หน่วยนะฮะ อันนี้แรงแบบโอเวอร์จริงๆ ก็ถ้าเกิดใครเอาไปลองเล่นดูแล้ว ยิงแรงแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะฮะ ช่วยๆกันแชร์ข้อมูล เอาล่ะคนสุดท้ายครับ โอ้โหคิดว่าอยู่ในบ้าน มาหลังเฉย ซันติโน่เราจะมาชาร์จซะด้วย ว่าไงสาว หัวแตก แม่เรียกได้ว่าแรงสะใจจริงๆนะครับ คอมโบนี้ ก็ลองแวะมาเล่นดูละกันนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ตอนเราเจอศัตรูเนี่ยต้องกดนั่งลงก่อนแล้วค่อยยิงนะฮะ ปืนมันจะได้เข้าสู่โหมดปืนกล ซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการยืนยิงเฉยๆแน่นอน